สวัสดีครับ พบกับผมโอราชพัฒน์ วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวย มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับ ประจำวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างน็อตใหม่ ว.โอรชานะครับ พบกับเจ้าภูดาวลูกสวนนะครับ เจ้าน็อตใหม่เป็นมวยจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ ส่วนเจ้าภูดาวนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ปล้ำรัดฟัดตีดี ขวางหน้าดันแทงดีนะครับ นักชกฟอร์มสด ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าน็อตใหม่ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้าย หลักเหลี่ยมฝีมือมือกว่าครับ วันนี้จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 2 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าซุปเปอร์บอย ต่อสุรัตน์นะครับ พบกับเจ้าสะเดาทอง นุ้ยสี่มุมเมืองครับ เจ้าซุปเปอร์บอยนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ปล้ำรัดฟัดตีดี สูงยาวเข่าดีนะครับ ขวางหน้าดันแทงดีนะครับ ส่วนเจ้าสะเดาทองนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักแทงนะครับ ปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบที่เจ้าซุปเปอร์บอยครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินปล้ำรัดฟัดตีดี บู๊ดุดันนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 3 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรพญาไท ปอเปโก้นะครับ พบกับเจ้าปาฏิหาริย์ พอหลักบุญนะครับ เจ้าเพชรพญาไทนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ดักเตะดักแทงนี่เดินปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ เคยชนะมานะครับ ส่วนเจ้าปาฏิหาริย์นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินบู๊ดุดัน ขวางหน้าดันแทงดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าปาฏิหาริย์ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินบู๊ดุดัน ขวางหน้าดันแทงดีกว่าครับ วันนี้จะแก้มือได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 4 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพรพิทักษ์ สจ.โต้งปราจีนนะครับ พบกับเจ้ารถพ่วงผู้พันม่วงนะครับ เจ้าพรพิทักษ์นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เดินปล้ำรัดฟัดตี ขวางหน้าดันแทงดีครับ สูงยาวเข่าดีครับ ส่วนเจ้ารถพ่วงนี่เป็นมวยเข่านะครับ บู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าพรพิทักษ์ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เดินบู๊ดุดัน ขวางหน้าดันแทงดีกว่าครับ หน้าเสือตัวเงินดีกว่านะครับ และผมขอฝากรับใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับ กดควบคุมโอมิชนะครับ มีมวยหงไว้ฟังฟรีนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ